สวัสดีเพื่อนๆชาว XSEED ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง DonnyXseed ครับโอ้ยเปิดมาแบบนี้ฮะนานๆจะได้เปิดแบบยืนนาทีหนึ่งนะเพราะพื้นที่ในห้องมันไม่มีไงวันนี้ผมกลับมาแล้วนะฮะกลับมาพร้อมกับสตูดิโอใหม่ที่ผมภูมิใจมากฮะแล้วก็เป็นการจัดเก็บที่นานที่สุดนะฮะใช้เวลาสองสัปดาห์ได้นะครับกว่าจะเก็บเสร็จกว่าจะเข้าที่บอกได้คำเดียวว่าโคตรเหนื่อยอ่ะเหนื่อยจริงๆคือมันไม่ได้เก็บหรือย้ายมุมอย่างเดียวไงมันต้องเก็บแล้วต้องคิดว่ามุมนี้จะใช้ทำอะไรได้บ้างแล้วก็จะถ่ายยังไงได้บ้างนะฮะวันนี้ผมมาในพร้อมกับรูปร่างที่อวบอ้วนขึ้นนะ กินเยอะจริงๆช่วงนี้พักผ่อนแบบอาทิตย์กว่าๆนี่คือกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนแล้วก็คิดว่าจะทำยังไงต่อดีเราจะทำยังไงให้ช่องเรามีคนดูเยอะๆมี เอฟ ซี ที่น่ารักเยอะๆนะครับผมคิดอยู่เหมือนกันอยากทำคอนเทนต์ที่มันรู้สึกแบบว่าไม่น่าเบื่อนะฮะเดี๋ยวลองดูกันนะกันว่าเป็นยังไงในรูปแบบในปีนี้นะฮะจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะคอนเทนต์มีหลายๆคอนเทนต์เลยเราจะไม่เน้นในการรีวิวโมเดลอย่างเดียวนะเพราะว่าช่องนี้เป็นไลฟ์สไตล์นะครับผมในคนที่ชอบของเล่นของสะสมหรือของอะไรก็แล้วแต่ที่มันรู้สึกว่ามันย้อนยุคในวัย เก้าสิบ แปดสิบ หรือจนปัจจุบันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาผมก็จะพยายามหาให้ได้มากที่สุดนะรอดูแล้วกัน คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเก็บโมเดลนะฮะเก็บโมเดลหรือวิธีการโชว์โมเดลของ DonnyXseed แล้วกันว่ามีวิธีการคิดยังไงนะฮะแล้วก็เก็บยังไงนะฮะก่อนที่เราจะไปดูกันนะฮะก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe นะฮะกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะฮะและอย่าลืมครับที่สำคัญเลยกดกระดิ่งครับกิ้ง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 นะฮะเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนก่อนเลยว่าเฮ้ยช่องนี้มันมาแล้วนะไปถ้าพร้อมแล้วไปกัน เอาละครับผมมาดูกันที่มุมแรกกันก่อนเลยนี่มุมนี้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วเพื่อนๆหลายๆคนเห็นหรือยังว่ามันเปลี่ยนใหม่แล้วเมื่อก่อนตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นโมเดลกล่องโมเดลอะเต็มหมดเลยนะฮะยาวไปถึงกำแพงข้างบนนู่นเลยนะเต็มเป็นกำแพงโมเดลเลยฮะเป็นงานกล่องบันเพสโต้นะมีหลายหลายค่ายหลายบริษัทมากฮะอันนี้งานกำแพงของผมเนี่ย <laughs> คือวางไว้ให้มันโชว์แบบนี้เลยโชว์แบบกล่องเลยเพราะว่าถ้าจะเอาตัวออกมาโชว์อะผมว่ามันยากพื้นที่มันน้อยฮะแล้วก็ในการจัดเก็บถ้าจะเอามาโชว์วางกันเป็นตับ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 แบบวางเรียงกันเต็มๆอ่ะมันดูอึดอัดอ่ะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเอาแกะออกมาแล้วก็มาตั้งโชว์อาจจะไม่โชว์จุดเด่นของโมเดลตัวนั้นออกมาเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูวิธีการเก็บของผมแล้วกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูอ่ะนี่มาเริ่มจากมุมนี้นะฮะเป็นมุมที่ผมจะเอาไว้สำหรับรีวิวโมเดลนะให้มันชัดขึ้นรู้สึกผมชอบนะพอจัดมาเสร็จแล้วชอบเลยนี่เลยมุมนี้จะเป็นชั้นเข้ามุม แล้วก็วางโมเดลกระจุกกระจิกครับวางไปเรื่อยๆฮะวางไปชั้นนี้จะเป็นโกฮังครับผมชอบมากในโกฮังตอนผ้าคลุมเนี่ยผมชอบจริงบางตัวที่ผมชอบเอามาโชว์อย่างเงี้ยโชว์แค่แค่นี้พอนะแล้วก็ไม่ได้โชว์แบบว่าเอามาวางแน่นๆนะไม่ได้เรียงแน่นๆนี่ส่วนตรงนี้ก็ชั้นบนสุดก็เป็นแบบนี้เลยนี่แล้วก็เนี่ยเห็นไหมเป็นงานกล่อง ส่วนงานนี่ในกล่องนี้ยังมีโมเดลอยู่นะเต็มหมดเลยส่วนมุมตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงฮะก็จะจัดเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยในความคิดผมคือหนึ่งคือมีตัวตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะฮะทำให้เป็นเนื้อเรื่องแล้วก็จะมีพวกฟรีเซอร์ปาคูเลอร์นะครับผมฟรีเซอร์ก็มีแต่ละร่างอะครบทุกร่างแต่ขาดร่างทองผมยังไม่ได้เอามาโชว์เลยตั้งโชว์ไว้ให้มันเป็นเหมือนครอบครัวเขาอะเนี่ยประมาณนั้นอะนี่คือความคิดของผมนะก็คือไม่ต้องเอามาเยอะเอาแค่มันเป็นเนื้อเรื่องเรื่องราวพอนะครับส่วนตรงนี้ก็ไม่มีที่วางฮะวาง ดับเบิลยู ซี เอฟ ไปส่วนนี้ก็วางมั่วๆ มันไม่มีที่เก็บแล้วก็ยังไม่ไม่รู้จะทำยังไงดีก็เก็บไว้ก่อนมันเป็นตัวกระจุกกระจิกเยอะแยะไปหมดเป็นจอมมารบูงาน ดับเบิลยู ซี เอฟ วางกันไปส่วนตรงนี้ก็เป็นงานฉากเห็นไหมงานฉากไดโอรามาที่ผมทำขึ้นมานะใครยังไม่เคยดูคลิปที่ผมทำนะฮะก็ลองย้อนกลับไปดูก่อนว่างบฉากไม่เกินห้าร้อยเนี่ยฮะทำยังไงครับก็เอาฟรีเซอร์มาวางเอาโกคูมาวางฮะให้เป็นเนื้อเรื่องในตอนดาวนาแม็กนี่มามีมีเดนเด้ขอพรเนี่ยวางแค่เนี้ยพอไม่ต้องให้มันเยอะ ส่วนมุมนี้ครับก็เอาไว้สำหรับถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูปสวยๆนะเอาไว้ถ่ายแบบเป็น background สีดำๆให้เห็นตัวโมเดลชัดๆอะไรประมาณนั้นก็เป็นตู้ถ่ายรูปนี่ก็งานเย็นๆ คือผมจะเก็บสองชุดนะไอชุดที่มันมีน้ำมีขวดมีน้ำอ่ะผมจะเก็บใส่ลังเอาไว้ส่วนตรงนี้คือไอที่อีกชุดหนึ่งชุดที่สองก็เก็บไว้สำหรับอ่าเผื่อเผื่อในชุดแรกที่มันเป็นน้ำแล้วมันมันมีปฏิกิริยาระเบิดออกมาขวดแตกอะไรประมาณนั้นอ่ะเก็บนานๆกลัวมันเป็นก๊าซหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยเก็บแบบไม่มีน้ำไว้ไปชุดหนึ่งนะครับผมนี่ก็วางกันไว้ก่อนตัวนี้ยังเก็บไม่เสร็จยังรกอยู่เลยนะฮะก็จะเป็นนี่นี่ของฟรีเดี๋ยวจะทำการรีวิวนะรอดูกันนะฮะมีมาสามกล่องแล้วว่าข้างในเป็นอะไรเดี๋ยวแกะให้ดูกันนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเป็นอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ นี่เอาไว้สำหรับรีวิวได้เหมือนกัน เปลี่ยนบรรยากาศอ่ะมาดูฝั่งนี้ อ๋อฝั่งนี้คือมุมเกมของผมครับนี่เป็นไงครับ จัดให้เป็นมุมเกม ผมชอบนะครับผมชอบเก็บสะสมนะสะสมเกมเก่าๆเพื่อที่จะได้นึกถึงวันวานนะฮะว่าเป็นยังไงนะว่าเคยผ่านอะไรมาบ้างนะครับจะเก็บเอาไว้นะครับนี่เป็นไง นี่มาริโอฮะโอ้โหสวยจริงๆพอวางพอวางเยอะๆแล้วมันดูน่ารักนะ ในงานเล็กๆเนี่ย นี่ก็ล็อกแมนครับเดี๋ยวรอเอาไฟมาติดตัวหนึ่งตรงนี้ติดไฟตรงนี้โชว์หน่อยสวยเลย นะฮะส่วนข้างบนกล่องกล่องเปล่าเลยยังไม่มีอะไรมาโชว์เลยตรงนั้นไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ดีตัวเล็กๆนี่ฮะเป็นมุมเกมนะเกมยุค เก้าสิบ นะครับเห็นไหมฮะมีเกมอะไรบ้างก็จะมี มีเครื่อง Famicom นะฮะแล้วก็มีเครื่อง ไอเครื่อง Super Famicom Play หนึ่ง Play สอง Play สามนะฮะ นี่ Play สามอยู่นี่นะครับผมแล้วก็ Play สี่อีกห้องหนึ่ง <laughs> แล้วก็ Play ห้าก็ยังไม่มาครับรอครับรอก่อน นี่ก็จะเป็นตลับเกมนะครับตรงนี้มุมนี้เป็นตลับเกมตลับเกม Super Famicom แล้วก็ Famicom นะครับ ข้างหน้าก็เป็นหนังสือการ์ตูนนะฮะแผ่นเกม นี่จะเป็นมุมนี้อ่ะหลายๆคนเพื่อนๆลองดูก่อนเราก็จะมีอีกมุมหนึ่งในการถ่ายคลิปเกี่ยวกับเกมนะครับอ๋อ แล้วอันนี้ฮะช็อตเด็ดของผมครับมาดูกันมาแล้วมามุมกว้างเลยโอ้โหสวยไหมนี่คือมุมที่ผมโปรดปรานที่สุดเมื่อก่อนเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเห็นมุมนี้นะไอ้มุมสีดำๆเนี่ยหลายๆคนคงเคยเห็นนะที่ผมถ่ายคลิปบ่อยๆเนี่ยแล้วก็จะมีโต๊ะวางตรงนี้ใช่ป่ะขั้นกลางตอนนี้ไม่มีโต๊ะละวางโมเดลหมดเลยนะฮะอันนี้คือตู้โชว์ของผม นี่คือตู้โชว์นะครับแล้วก็มีไฟครับไฟที่ผมสั่งมาจากทางนั้นเหมือนกันทาง เว็บสีส้มๆอ่ะก็สำหรับชาร์จที่บอกนะฮะก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับติดข้างบนข้างกับตรงฐานนี้ก็ดูดตึบเลยแล้วก็ใช้ชาร์จเอาชาร์จทีนึงอยู่ได้นานเหมือนกันนะครับผมนี่คือวิธีการจัดเก็บของผมมามาดูกันว่าผมจัดเก็บยังไงขออนุญาตเปิดก่อนเลยนะฮะก็จะเป็นซุนโกคูนะครับชั้นนี้จะเป็นโกคูกับจีจี้ผมจะใช้วิธีการอ่าเขาเรียกว่าเอาตัวเด่นๆตัวใหญ่ๆอ่ะมาเป็นตัวหลักตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็จะใช้ตัวเล็กแล้วก็ตัวย่อยลงมาในการจัดเก็บนะฮะจะให้มันมีพื้นที่เหลืออยู่ไม่เอาให้มันแน่นจนเกินไปเราจะได้เห็นเป็นเรื่องราวของมันนะฮะให้มันดูแบบว่าเออให้พอมาเดินผ่านมาเห็นแล้วอ๋อเรื่องราวของมันเป็นยังไงนะโกคูกับจีจี้แต่งงานกันนะครับมีลูกครับโกฮังมีโกเทนนะฮะอันนี้ก็มีโกเทนมีโกฮังนะครับผมก็จะเป็นแค่นี้เองกระจุกกระจิกถ้ามีตัวไหนอีกก็จะเอามาใส่ตรงนี้ได้อีกนิดๆหน่อยๆคือจะไม่เอาให้ตัวใหญ่ขึ้นมาเต็มอ่ะมันจะได้ไม่ไม่แย่งซีนกันนะฮะก็จะให้มันมีแบบซีนของใครของมันแต่ละซีนของมันเห็นป่ะนี่โกคูโกฮังตอนเด็กนะงานแค่นี้พอเอาไว้แค่นี้พอแล้วก็มาอีกชั้นหนึ่งครับ อ่ะชั้นนี้ก็ไฟคนละแบบกันนะชั้นนี้กดปิดได้นี่กดปิดได้แล้วเขามีรีโมทนะครับมีแบบมีรีโมทด้วย เป็นรีโมทนะครับสำหรับตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับเปลี่ยนแสงได้เปลี่ยนเป็นแสงสีขาวก็ได้นี่ปุ๊บ สีขาวสี warm warm นี่เหลืองเลยนะฮะแล้วก็จะมีสีแบบ ออกครึ่งครึ่งกลางๆออก warm light นะครับผมอันนี้สวยเลยนะครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นฉากดาวนาแม็กนะที่ผมโปรดปรานมากที่สุดผมก็จะทำเป็นแบบนี้ฮะก็จะใช้ยานแต่ละยานที่ผมมีนะที่ผมสั่งมาไอช่องนี้มันโชคดีอย่างหนึ่งผมสั่งงานเรซินตัวนี้มาไงแล้วมันมีฉากแถมมาให้นะครับจังหวะพอดีมันพอดีกับตู้เลยก็เรามากางดูแล้วก็โอเคได้ฉากดาวนาแม็กเลยอันนี้ก็จะเป็นฉากของฟรีเซอร์งานยานอันนี้คืองาน ดับเบิลยู ซี เอฟ นะครับอ่าตัวฟรีเซอร์เป็น ดับเบิลยู ซี เอฟ แล้วก็พวกนี้เป็นงานคาจะปองนะฮะก็จะใช้วิธีการก็คือหนึ่งยืนหลักคือยานเป็นเด่นตัวเด่นเลยแล้วก็ฟรีเซอร์แล้วก็จะมีลูกน้องนะฮะแต่ละคนนะฮะก็คือกินิวซาบอนโดโดเรียนะครับแล้วก็คิวอี ก็คือแค่นี้พอฮะเอาแค่ตัวหลักๆเด่นๆที่ในเนื้อเรื่องที่เราจำแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันโดดเด่นในสายตาเรานะก็เอามาวางไว้นะครับส่วนยานตรงนี้ก็เป็นยานของยุนซาวิทของพระเจ้านี่เขาเรียกชื่อยานยุนซาวิทนะฮะคือยานของพระเจ้าเป็นงานเรซินนะอันนี้ก็จะใช้แค่โกฮังนะฮะแล้วก็คูรินบูมาเบจิต้านะครับแล้วก็เนลพิโกโลในการวางนะครับอันนี้คือในบรรยากาศในตอนนั้นนะเท่าที่เราเห็นนะนะแล้วก็มาเป็นยานของซุนโกคูนะฮะก็จะใช้ซุนโกคูแล้วก็โกคูฟรีเซอร์แล้วก็บาดักแล้วก็มีนิกินิวในร่างโกคูกับกบเนี่ยผมวางแค่เนี้ยคือไม่ต้องเอาตัวใหญ่มาให้มันแน่นเกินยานนี้เนื้อเรื่องเกี่ยวกับใครนะฮะก็ลองเอามาวางดูในดาวนาแม็กมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับใครบ้างก็วางดูพอประมาณไม่ต้องให้มันแน่นเกินผมว่ามันจะดูแบบเป็นมิติแล้วมันดูสวยนะมันดูไม่ไม่รกนะครับผมมันจะดูแบบเป็นเนื้อเรื่องแล้วกันนะในความคิดผมนะคือแต่ละคนเก็บไม่เหมือนกันนะครับก็เราไม่ได้ว่ากันแค่มาแนะนำในมุมมองของผมแล้วกันครั้งที่สาม เป็นของเซลล์นี่ไฟตรงนี้ยังไม่ได้ติดนะเพราะว่าสั่งอยู่ยังไม่มารอรอก่อนก็เป็นเนื้อเรื่องของเซลล์ก็จะมีเซลล์ตัวใหญ่ตัวหนึ่งฮะเป็นเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องตอนที่เซลล์จะระเบิดตัวเองนะครับตัวนี้เป็นงานเรซินของคนไทยทำก็จะใช้ตัวนี้เป็นยืนหลักเป็นตัวเด่นนะครับแล้วก็จะใช้งานกระปองกับงานงานไข่ใหญ่นะครับก็เป็นตัวรองนะครับก็นี่เห็นไหมมีร่างหนึ่งร่างสองร่างสามมีหมายเลขสิบเจ็ด สิบแปดแล้วก็มีหมายเลขสิบหกมีตู้มีหมายเลขสิบเก้าหมายเลขยี่สิบนะฮะประมาณนี้แล้วก็เซลล์จูเนียร์นี่คือเนื้อเรื่องในตอนเซลล์ก็ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อเนื้อเรื่องในตอนเซลล์มันมีพวกนี้อยู่ที่เป็นหลักๆรู้สึกเออนึกถึงภาพได้สวยงามไม่ต้องให้มันวางแน่นเอาให้มันมีพื้นที่ให้มันโชว์ส่วนอันล่างนี้จะเป็นของจอมานบูก็ยังไม่ได้เก็บให้มันเสร็จเรียบร้อย <laughs> มันมีอยู่กระจุกกระจิกก็เลยเอามาวางไว้แค่นี้ก่อนนี่คือจอมานบูที่ผมมีอยู่นะแล้วก็จะมีงานเรซินอีกอันหนึ่งที่เป็นโต๊ะกินข้าวที่ผมยังไม่ได้เอามาลงไว้นะวางกับชั้นกระปุกไว้ก่อนมันอยู่ชั้นล่างก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ก็อ่ะเป็นกระปุกนะฮะอันนี้กระปุกออมสินมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะใครที่ยังไม่เคยเห็นหรือยังไม่รู้ว่ามันมีกระปุกอย่างนี้ด้วยลองไปตามหาดูนะครับอันละไม่กี่บาทลองไปตามดูผมว่ามันสวยดี เอาละครับผมนี่ก็คือวิธีการเก็บคร่าวๆของผมแล้วกันนะฮะปิดก่อนมันเป็นวิธีการเก็บของผมแล้วกันนะเอาง่ายๆในมุมมองของผมผมเก็บแบบนี้ไงแล้วเราก็มาดูกันต่อนะฮะนี่มุมนี้ชั้นนี้ตรงนี้ก็จะเป็นงาน ยู จี นะครับอันนี้ก็คือเก็บบางตัวนะไม่ได้เก็บทุกงานทุกตัวนะครับแล้วครั้งนี้ก็เป็นงานรถงานเก่าตัวเล็กเอามาวางไว้ให้มันไม่มันมีพื้นที่เหลือ <laughs> ก็เลยมาวางไว้นี่ครับอย่างที่ผมบอกฮะงานกล่องเนี้ยหาพื้นที่ให้มันฮะแล้วก็เอามาโชว์เฉพาะคู่ของมันแล้วกันเอาจุดเด่นของมันนะเอามาโชว์ผมชอบคู่นี้ผมเลยเอามาโชว์ในช่องช่องหนึ่งเลยคือไม่ได้เอามาแบบว่าวางแน่นถ้าปกติหลายๆคนไม่มีพื้นที่เหลือใช่ไหมอาจจะเอาตัวเล็กๆวางได้เพื่อที่จะได้ไม่แย่งซีนกันนะฮะก็เอาตัวเล็กวางข้างๆได้นะอันนี้ผมก็เลยเอาเนี่ยสำลี มาให้มันเป็นควันเหมือนการต่อสู้หน่อยนะครับผมอันนี้ก็ด้านเนี้ยอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้ก็คือมันไม่มีพื้นที่เก็บจริงก็เลยเอากล่องข้างหลังไว้ข้างหลังแล้วก็เอาเบจิต้างานนี้เป็นงานเรซินเอ้ยไม่ใช่งานเรซินอันนี้เป็นงาน พี วี ซี งานจีนนะครับแล้วก็เอาเนี่ยเห็นป่ะเป็นเรื่องของเบจิต้ากับบูมานิดๆหน่อยๆก็เอามาวางไว้นะครับให้มันดูแบบว่าเออเป็นมิติของมันหน่อยนึงเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันมาฝั่งนี้เลยนี่ด้านบนนะฮะก็คือวางเอาไว้เท่าที่ความรู้สึกว่าวางแล้วมันดูน่ารักก็วางไว้เลย อันนี้คือไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรก็เอาตัวใหญ่โชว์วางมีป้ายแล้วก็หาตัวงานนี้งานนี้คืองานอะไรผมไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่ามันชื่องานอะไรนะครับแต่ก็สวยดีผมมีแค่เบจิต้ากับซุนโกคูสองตัวมันจะมีออกมาทั้งหมดสี่งานสี่ตัวมั้งจะมีพิกโกโลกับพระเจ้าแล้วก็มีบูม่ากับรถเท่าที่เคยเห็นนะอันนี้ก็เป็นงานเรซินงานเรซินโกคูเบจิต้ากินข้าวนะครับมาชั้นนี้ชั้นนี้ก็จะทำให้มันเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับยานอยู่เหมือนกันก็มันมียานก็เอามาโชว์หน่อยนึงก็เป็นยานอันนี้เป็นงานจีนนะงานจีนเป็นพลาสติก พี วี ซี นะฮะสามารถเปิดไฟได้นี่เปิดไฟได้ปุ๊บนี่มีหลายสีมีทั้งหมดกี่สีอะเจ็ดสี เนี่ย ประมาณนั้นนะก็มีซุนโกคูตัวนั้นเป็นงานเรซินนะครับสวยน่ารักแล้วก็จะเป็นในนี้เป็น ดับเบิลยู ซี เอฟ ตัวนี้เป็นงานที่ทำออกมาโอเคเลยนะราคาไม่แพงด้วยนะครับใครที่ยังไม่มีก็ลองไปตามเก็บดูก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่ผมทำมาไว้ให้มันเห็นว่าเอ้ยมียานเป็นหลักใช่ป่ะมีทั้งตอนภาคซูเปอร์กับภาคแซดแล้วก็มีเซลล์นะมันเกี่ยวข้องกับยานก็เอามาวางไว้แค่นั้นเองนี่ช่องนึงมีแค่นี้ ก็มาช่องอีกช่องนึงครับก็เป็นของฟรีเซอร์แล้วกันคือมันไม่มีพื้นที่เยอะอ่ะมันก็เลยเอามาโชว์ได้แค่บางตัวแล้วกันไอ้พวกนี้บางตัวไม่มีกล่องไงผมก็เลยเอามาตั้งโชว์ไว้เลยเนี่ยไม่มีกล่องไม่มีกล่องไอ้ตัวนี้มีกล่องก็เลยเอามาวางแกะเอามาวางไว้หน่อยนึงช่องสุดท้ายอันนี้ก็เป็นเซลล์นะครับพวกนี้ไม่มีกล่องเลยก็เลยเอามาวางไว้แบบนี้เลยนะครับนะฮะแล้วก็มาฝั่งนี้อ่าอันนี้สำคัญเห็นอะไรไหมครับเพื่อนๆเห็นอะไรกันไหมเอ่ยใช่งานนี้มันเป็นงานคู่ฮะ คือส่วนมากมันจะเป็นคู่กันนะก็ดูคู่เนี่ยเห็นไหมงานเบจิต้าโกคูคู่กันงานนี้นี่โกคูเบจิต้าคู่กันนะฮะด้านโน้นก็คู่กันนี่ก็คู่กันอ่าด้านโน้นก็เป็นงานชุดสามตัวฮะงานนี้ก็คู่กันโบลี่อ่าด้านบนก็เบจิต้าสามตัวนี้คู่กันมันจะมีตัวนี้ตัวหนึ่งนะนี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง สี่ตัวเป็นงานชุดคู่กันออกมา แล้วสองตัวนั้นก็คู่กันนะครับนี่ก็เป็นงาน Maximatic Maximatic ออกมาทั้งหมดตอนนี้ห้ากล่องละห้าตัวละตัวที่หกเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันส่วนตรงนี้ก็เป็นกำแพงอีกอะกำแพง ดับเบิลยู ซี เอฟ ตรงนี้เป็นกระจกผม <laughs> ก็เป็นกำแพง ดับเบิลยู ซี เอฟ ครับแล้วก็จะมีงานไข่ใหญ่มาวางไว้หน่อยนึงมีหมายเลขสิบแปดมายืนเซ็กซี่นิดนึงก็เอาวางไว้ตามที่ผมชอบแล้วกันส่วนข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นอ่ามันมีช่องเหนือก็เลยเอางานกล่องมาตั้งไว้กับลิงยักษ์นะฮะแล้วก็งานจีนนี่ตรงนี้ก็มีไฟนะนี่ มีไฟเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็มีไฟ เปิดได้เหมือนกันนะฮะก็ทำให้รู้สึกเออเห็นแล้วมันชื่นใจอ่ะนะฮะข้างล่างก็เป็นงานตู้กระชับปองนะฮะสวยๆประมาณนี้ไม่มีอะไรเยอะครับตรงนี้ก็ลองดูกันอีกทีนึงกว้างๆนะครับผมแวบนี่ฮะเรามาดูกันกว้างๆนะฮะ นี่คือการจัดห้องใหม่ของผมมันจะมีพื้นที่เยอะขึ้น นะครับ อ่าเป็นไงครับนี่คือแค่เสี้ยวเดียวนะฮะส่วนด้านหลังผมมันก็จะเป็น อย่างที่บอกเป็นนี่ด้านนี้ นี่ให้ทั่วๆเลยแวบ มุมเกม <laughs> ก็มีพื้นที่ตรงกลางในการเดินไปเดินมาแล้วก็นอนกิ้งได้นะครับคือโมเดลที่ผมโชว์เนี่ยมันยังมีอีกนะผมโชว์เท่าที่ผมตัวที่ผมอยากจะโชว์นะแล้วก็จะมีอีกหลายตัวที่อยากโชว์แต่มันไม่สามารถโชว์ได้มันจะอยู่ในกล่องนะฮะมันจะอยู่ตามกล่องข้างล่างเนี่ยฮะ เนี่ยตามกล่องข้างล่างเนี่ยยังเก็บไว้อยู่เลยเนี่ยเนี่ยตามกล่องเนี่ยนี่ฮะตามกล่องเนี่ยยังมีอยู่นะครับโมเดลอีกเพียบเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเพียบเลยนะครับนี่ในกล่องตรงนู้นอีกเนี่ยมีโมเดลอีกเยอะมากๆครับผมถึงบอกว่ามันพื้นที่ไม่เพียงพอฮะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอกอีกทีหนึ่งแล้วกัน ข้างนอกก็ยังมีอยู่นะข้างนอกยังมีเหมือนเดิมนะฮะตรงนี้ ยังยังเก็บเหมือนเดิมนะครับนี่ข้างนอกห้องนะ คือมันลามมาถึงข้างนอกห้องแล้วฮะดูข้างบนนี่ครับ นี่เต็มเลยวางอีกข้างบนอีกเพียบเลยมีทั้งกล่องเปล่ามีทั้งตัวมีโมเดลด้วยเนี่ยเห็นป่ะ แล้วในกล่องพวกเนี้ยเนี่ยในกล่องพวกเนี้ย อีกเพียบเลยนะครับ ในกล่องพวกนี้มีโมเดลหมดเลยนะ เนี่ยผมเก็บเป็นตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆในถุงเนี่ยยิ่งเยอะเลยเนี่ยเป็นพันๆชิ้นเลยแล้วก็เป็นงานกาชาปองเนี่ยในกล่องกล่องพวกนี้ผมเก็บไว้เพียบเลยนะฮะแล้วงานกล่องเล็กกล่องใหญ่เนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยเนี่ยเพียบเลยแน่นเลยนี่คือข้างในนี้ผมเอามากองไว้ไม่มีที่เก็บแล้วนะครับผมต้องรอขยายอย่างเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับห้องใหม่ของผมที่ในการจัดเก็บสองอาทิตย์นี้ก็คือได้ตู้มาตู้เดียวก็เลยทำการรื้อใหม่หมดเลยนะฮะแล้วก็จัดห้องใหม่ให้มันโล่งขึ้นมีมุมหลายๆมุมในการถ่ายคลิปให้มันมากขึ้นนะฮะอย่างที่บอกครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ต้องฝากเพื่อนๆกด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed ด้วยนะครับพบกันคลิปต่อไปฮะผมจะลงคลิปปกติแล้วนะจะพยายามหาคอนเทนต์ดีๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะพบกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย